เขาเล่นไม่ได้ ก็เลยปรับทีมนี้มา ทีนี้นักกีฬาของเราเนี่ยได้มานั่งดูแล้วก็ให้เขากลับไปแก้เกมให้กลับไปคุยกัน วันนี้ก็ทั้งสามคนนะครับ โดยเฉพาะสิทธิพงศ์ซึ่งถือว่าเป็นน้องใหม่ ก็วันนี้สอบผ่าน ครับ
Kita tak boleh nak kekalkan pemain di ada ke katalah dua puluh lima tahun kan.
ขณะนี้เท่าที่ดู
Kita skuad Indonesia, kita tengok
เกมลุกนะ
skuad yang terbentuk tu selepas Asian Games dua ribu enam.
ผมว่าเมียนมามีเกมลุกที่ดีแต่เนื่องจากว่าเขาจะโดนกรรมการจับ
Jadi kita target
ฟ้อง
Indonesia SEA Games kan.
ตลอด
Sampai sekarang masih ada lagi
ทุกเกมที่ เขามีการแข่งขัน เขาอาจจะระวังตรงนี้ก็ได้
sembilan orang lagi. Kita tengok tu
และวันนี้เล่นใน บ้านของเกาหลีเองเนี่ย
yang dah bermain dua ribu tiga masih lagi bermain.
ผม ก็ยังเชื่อมั่นว่า เกาหลี เนี่ยน่าจะผ่านน่าจะผ่านเมียนมาไปได้
Jadi kat situ kita nampak dia punya ni pengalaman dia kan. Asian Games dia dua ada pengalaman.
ถ้า เกาหลีเจอกับ ไทยในรอบชิงชนะเลิศ
Tapi kebanyakan pemain kita memang tak ada pengalaman Asian Games pun.
เราก็เจอ มาในคิงส์คัพแล้วก็แมตช์ซูเปอร์ซีรีส์แล้วในครั้งนี้เราก็เจอเขาสองครั้งใน ทีมนี้นะครับ
Ya, saya harap benda ni ya, memang
แต่อาจจะไม่ได้ชนกัน ในทีมเออาจจะไม่ชนกัน ในวันนี้นะครับที่เราเล่นเราปรับแผนไปเรื่อยๆ ใช้พรชัยมาโยนใช้อนุวัฒน์มาโยนก็คาดว่าวันเจอกับเกาหลีนะครับทั้งสิริพงษ์และทั้งสิริวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นเกมรุก และเราก็มีคู่หน้าทั้งภัทรพงศ์พรชัยและอนุวัฒน์นะครับสามคนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแบบตัวลอยนะครับ เราจะให้นักกีฬาลงไปเล่นเกมรุกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆมาแก้เกมเอา ก็เชื่อว่าในวันชิงชนะเลิศถ้าเจอกับเกาหลีหรือเมียนมานะครับ เราทุกคนพร้อมแล้วก็จะรักษาเหรียญทองในประเภททีมเดี่ยวไว้ให้ได้ในครั้งนี้ครับ